กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Idol Party นะคะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะต่อจาก part ที่แล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้มาเต้นให้ดูนะคะ แต่ว่าจะมา แต่งบ้านกันนะคะท่านผู้ชม <laughs> หารู้ไหมว่าเกมนี้มีบ้านด้วยนะฮะ ถ้าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ จะโหลดช้านิดนึงนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แบบว่าบางทีมันก็จะในเกมมันก็จะแบบรู้สึกหน่วงๆนะคะ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันก็แล้วแต่คนนะฮะ แต่ว่าสำหรับหนูก็สนุกนะฮะ เกมนี้สนุกมากนะฮะ โอเค แต่ว่ามันก็จะหน่วงๆหน่อย โอเค ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ชิบ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม คำว่า home เนี่ยแหละนะฮะ ชึบ กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นแบบว่าบ้านโล่งๆนะคะท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย โอ๊ย ทำไมเลื่อนไม่ได้ โอเค เลื่อนได้แล้ว เนี่ยนะฮะ บ้าน มันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรเลย กะว่าจะเคลียร์ของหน่อยนะคะท่านผู้ชม ก็จะแต่งใหม่หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าต่างนะฮะ เห็นรายละเอียดข้างนอกด้วย โอ้เลื่อน ฝืดมาก เลื่อนยากมาก โอเค ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเคลียร์โต๊ะกับเก้าอี้นะฮะ แล้วก็ทำห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะท่านผู้ชม โอ้โหแหลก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 อะไรเนี่ย โอเค นี่นะคะท่านผู้ชม มันจะมีแต่งบ้านนะคะตรงนี้ ซ้ายไอ้ด้านขวาล่างนะคะตรงนี้นะฮะ อันนี้คืออะไร เป็นแบบ ห้องของเพื่อนของเรานะฮะ โอ้ย เลื่อนยากจัง โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแบบว่าเคลียร์บ้านกันนะฮะ เพราะว่าเราจะแต่งบ้านใหม่ ชึบ ขายไป ขาย อันนี้ก็ขาย อันนี้ก็ขาย โอเค อันนี้ก็ขาย โอเค ขาย ชึบ ขายให้หมด ชึบเราจะแต่งใหม่ อันนี้ก็ ขาย โอเค เอาละนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในห้อง ก็มีอันนึงก็เอาไว้ ขายแล้วกัน โอเคนะท่านผู้ชม ห้องโล่งๆ ตอนนี้ เราก็จะแบบว่าซื้อ ชึบ อันไหนดีนะเป็น อันนี้เป็นเหมือนเป็นพรมนะฮะ โอเค มีพรมด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามาวางไว้ดูเฉย เป็นพรม รู้ละ จะแต่งเป็นยังไง แต่งแบบชิวๆนะท่านผู้ชม วันนี้จะมาแต่งให้ดูแบบ สไตล์แบบ Rain Ami นะฮะ หนูเป็นคนชิวๆนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น ตู้ เดี๋ยว เอาออกก่อนแป๊บหนึ่ง ชึบ อันนี้คืออะไร เอาเป็นแบบว่า ติดผนังเป็นแบบพวกของโชว์แล้วนี่ อันนี้ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวอะไรซื้อได้ อ๋อ อันนี้ใช้เหรียญซื้อได้ โอเค เอาไว้ก่อน เราจะแบบว่า อ๋อ อันนี้เตียงนอน เตียงเอาไว้แต่งในห้องนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น เราจะแต่งแบบว่า เราจะหา โต๊ะ ชุบโต๊ะวางทีวี โต๊ะแบบอันนี้อ่ะ โต๊ะนี้น่าจะวางทีวีได้นะคะท่านผู้ชม ชึบ ถ้าเข้ามาด้านนี้ ถ้าเข้ามาด้านนี้เราก็ต้อง อันนี้ห้องนอน อ่ะ เอาไว้ด้านนี้ มันก็เหมือนกันทุกด้าน โอเค ชึบ โอ้โห แพงมาก 800เลยเหรอ เรามีอยู่ 4,000 น่ะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวจัดให้มันอันนี้ก่อน ก็ ประมาณนี้ชิบ จ่ายไปเลย ก็ บันทึกไว้ด้วย <laughs> ไหนขอดูในมุมมองนี้หน่อยสิ แบบว่าเราจะโอ๊ยเลื่อนยากอีกละ เนี่ยเราจะเดินเข้ามาปุ๊บ แล้วเราก็จะเจอทีวีอยู่ตรงนี้ ปั๊บ มันไม่มีโต๊ะแบบวางทีวีโดยเฉพาะ เราก็ต้องหาแบบเป็น <laughs> โต๊ะที่มันใกล้เคียง ก็ได้เท่านี้นะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็จะทำเป็นแบบว่า รู้แล้ว รู้แล้ว ทุกๆครั้งที่แบบว่าเรา วางเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เราก็ต้องแบบว่ากด save ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันหายนะฮะ <laughs> เสียเงินฟรีเลยนะคะท่านผู้ชม เราก็ต้องแบบว่ามีโซฟา ชึบ คลิปนี้จะนานหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าใช้เวลาในการตกแต่งค่อนข้างที่จะนานนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ ชึบ โอ้โห 2,000 จุกๆจ้ะ เดี๋ยว ลืมดูราคา แป๊บหนึ่งนะคะ 2,000 โซฟา 2,000 เลยเหรอ เราจะมีเงินซื้อทีวีไหมเนี่ย ทีวีเท่าไหร่ ซื้อทีวีมาก่อน ดูราคาทีวี โอเค ทีวีก็ใช้อันนี้ โอ้โห หมดแล้วอ่ะ เอ้ย ยัง มันคนละอัน อันนี้ใช้อันนี้ซื้อ ทีวี 70 โอ้โห เงินหมดแล้วอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ ชึบ มัน อ๋อ โอเค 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 จ่ายไปเลย เหลืออยู่1,000เดียว เอ้ย เหลืออยู่300หมดโบเบ้แล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ชิบ ไม่ได้ซื้อต้นไม้ ชิบ ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้10อันนี้เลยเหรอ10ดาว นี้ชิบ ซื้ออะไรดีนะ โอ้โห นี่อย่างแพงเลย มีอยู่300จะใช้ยังไงให้คุ้มดีคะท่านผู้ชม ใช้ยังไงให้คุ้มใน200ยังงั้นน่ะเหรอ แล้วก็ต้องซื้อ ชิบ เดี๋ยวมีโต๊ะน้อยไหมอะโต๊ะน้อยโต๊ะน้อย โต๊ะตัวน้อยโต๊ะตัวน้อยมีเปล่า ชิบ อาจจะเลือกนานหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> อันนี้คือแบบเป็นแบบว่าคลิปแบบว่า แต่งแบบสไตล์หนูจริงๆนะฮะงบก็ไม่ค่อยมีนะฮะ <laughs> มีอยู่เท่านี้ <laughs> แต่งเท่าที่มีนะฮะ โอเค เราจะ ใส่ โต๊ะ โต๊ะไม่ใช่ตู้ ทีวีตรงนี้แล้วก็โต๊ะ ตรงมุมห้องตรงนี้ก็ไม่เลวนะฮะ แบบว่าประมาณนี้นะฮะ แบบประมาณนี้ เนาะท่านผู้ชมก็ไม่เลวนะ ประมาณนี้ เป็นแบบเป็นโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ70แล้วเราจะขายเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ขายแล้วมาซื้อ <laughs> ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม โอเคงั้นก็โต๊ะตรงนี้ชึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบ โอเคแล้วก็เก้าอี้ ประมาณนี้ แล้วก็ อ้อลืม มันต้องมีแบบว่ามีพรมด้วยแต่พรมน่าจะแพง ใช่เปล่า ดูก่อนนะฮะ ชึบนั่นไงว่าแล้วอุ้ยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ มีโต๊ะน้อยเปล่า ถ้างั้นก็ต้องเอาโต๊ะอันนี้ไปก่อนละกันนะคะท่านผู้ชม มันจะโต๊ะอันใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอเค แล้วก็ เอามันเป็น มีเนื้อที่แค่นี้โอเค โน้ตบุ๊ก ซื้อโน้ตบุ๊กแป๊บ ไหนล่ะโน้ตบุ๊กหาย ชิบ อ้าวไหนอะตรงไหนอะ อ๋อนี่ไง โอ้ย มันเอาขึ้นมาไม่ได้เหรอ มันเอาขึ้นมาไม่ได้อะ เอาขึ้นโต๊ะดี โอ้ย มือดันไปซื้ออีก โอ้ย เอามานี่ โอ้ย ไม่ได้จะย้ายโต๊ะ โอ้โห กดยากจัง ดีไหม โอ้ มันลากไม่ขึ้นโต๊ะโน้นอะ โอ้ย กดผิดอีก อ่ะ ถ้างั้นมาไว้นี่ก็ได้ อ่ะ โอ้ย เออ ขึ้นดีๆดีๆ ชึบ เออ เออ โอ้ย กว่าจะได้ ปวดหัวกับโน้ตบุ๊ก มันลากแล้วมันไม่ขึ้นโต๊ะเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมัน แค่นี้ก็ได้ ซื้อไม่ได้ โอเค ผมก็ยังซื้อไม่ได้ ท่านผู้ชม ทำยังไงดี ชึบ เอามันหรือว่ามันต้องแบบ มันต้องเอาไว้ตรงอื่นเหรอ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอ้ใช้เวลานานมาก <laughs> กี่นาทีแล้วไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม แต่ที่รู้ๆคือนานนาน แล้วเลือกได้แค่นี้ <laughs> โอ้โห โอเค บันทึก โอ้ย เลื่อนยากจังวะ โอเค เลื่อนได้ละ ชึบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ แบบอัปเกรดบ้าน อัปเกรดบ้านให้เป็นเวล2นะฮะ ตรงนี้ ก็ได้เท่านี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่างบหมดแล้ว โอ้ ไม่น่าเลย เดี๋ยวดูกัน เผื่อมีเหลือใส่ให้ตรงไหนได้บ้าง ตู้ไม้นี่มีไว้ทำไม แต่งตรงนี้ได้อยู่นี่ ชึบ ปุ๊บ โอ้ย ป้ายบัง โอเค มีอะไรอีกไหม ตู้สูง เอามาทำไมอ่ะ อ่ะ ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ก็ ตู้สั้น เอามาทุกตู้เลยทุย ลิ้นพันหมดแล้ว เฮ้ย ตู้สั้นเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ข้างทีวี โอเค นี่ <laughs> แต่งอะไรแล้วไม่รู้นะคะท่านผู้ชม ชึบ โอเค ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม อันนี้อะไร อะไรก็ไม่รู้ แต่เอามาก่อน โอ้ยป้ายบัง มันปิดป้ายตรงไหนอะท่านผู้ชม <laughs> แต่งอยู่ดีๆ โอ้โห ป้ายบัง โอ้ย แหลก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  เกมนี้ข้อเสียคือแหลกแหลกนะคะท่านผู้ชม บางทีแบบ ลงแรงนี่แบบหัวร้อนมากเลยนะฮะ เลื่อนมาอีก พอละ โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย ชึบ ชึบ ซื้อ อ่ะ ซื้อไป โอเค อีกนิดเดียวจะลกแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่ามันมีรูปภาพอยู่นี่นะท่านผู้ชม ภาพ ยังก่อน โอ้โห ไม่ได้อีก ชึบ งะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตามประสางบน้อย <laughs> คนงบน้อย นะฮะ สำหรับคนอื่นก็เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า <laughs> ของเรานี่แบบโอ้โห อินดี้มากเลย แต่งตามที่มี <laughs> มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะมาแต่งให้ดูว่ามันแต่งประมาณนี้นะอะไรเงี้ยนะคะท่านผู้ชม โอเค ไม่มีอะไรละ ไม่น่ามีอะไรละ โอเค บันทึก เดี๋ยวหาย โอเคนะคะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะ ตุ้ย ลิ้นพันหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ถ้ามีงบอีกก็จะมาแต่งให้ดูอีกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> งบหมดแล้ว งบหมดแล้วนะฮะ โอเค ชึบ โอ้ย เดินไม่ไปอีก โอเค โอเคนะฮะ เอาละฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อัดมาตั้งนานได้ <laughs> เท่านี้นะฮะ งบน้อยมากก็เลยเลือกได้เท่านี้นะคะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้ามีงบ เยอะกว่านี้นะคะ ก็จะมาแต่งให้ดูอีกนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลองติดตามดูนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ